เอาเช็คเบิ่องสภาพรถก่อนจักปีเนี่ยนี่ไงลายตีเลยนะอันนี้นะติดไรอยู่บ่เมื่อนั้นคือว่าตังหนวดว่าจะติดรถบ่ได้บ่บ่เด้อเราเนี่ยเราไปขึ้นกุกเผาอยู่ขึ้นจีแพดนะเจ้าบ่ไม่เลยป็นบักลายหนึ่งใช่ห้มันออกได้แต่ไม่เป็น เล่าไป้เป็นไกลแล้วปีนขึ้นหลังคาดแคกาเบิ้งคลิปเจ้าอยู่บ่เบื้องเบื้องมีอย่างากผากถึงเมียบ่เขาออกไปเขาสิวงคลิปไห้พี่จะเบิ้งนีกะบอกแม่ขี่มอเตอร์เถาเด้อกะดันเลยกะบอกด้วยบอกด้วยเอาบอกเลยบอกเลยเอาว อะ้ยพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดีส,ยดสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดกุสูรทุกคนพี่น้องเลยเนาะพุกพ่อ,พอกับวันนี้รอบคำคำอีกพี่น้องเลยเนาะอัาโถมาในรอบนี้ก็มีอย่างการเปลี่ยนแปลงในเร่อพี่น้องเลยสำหรับเพลินซานของทางน้องพันเพลินพี่น้องเลยเนาะแล้วก็คือว่า ในการกั้นห้องกันอย่างพื้นที่ได้ไรเนาะพี่น้องบยอญจกคุลมีการเปลี่ยนแปลงได้ไรบอกหรือว่าได้ไรเนาะได้ไรได้ไรเหรอเอาพี่น้องเลยพอดีถามว่าในรอบคำฮะคิดพ่าออกไปได้แล้วป้อง มารอบใหม่ี่น้อนกันเนะเาะเห็นยังตู้เอาไฟหนึงเข่าป่ะเป็เข่าคักเล่นนี่เนาะคักคักคักเข่าเ็ดถ่า,อถานอืพิจูไฟหนึงเข่าลุกคักเลน่นนี่ไฟเองเศษไม่พันเลยโอ้เมโตรเฮ้ยมัดแบบใส่เป็นน้ำฮางวะน่ะ ล่างนี่เห็แล้วเ่าเน่ล่างไว้เนี่ยเห็นแล้วว่าฉีดตำปีกินเป็นนวบัดเปง่อเป็นนวดบทำไมทเพาะากินนางงัวกินนางงัวกัเป็นนวดไอ้ล่างไหนวะเด้อใช้น้ไป สบายดีสบายดีเอ้าใครเนยนะว่าเป็นใครนะไข่ไหมไข่เนยเนาะโอเคเอาไปไข่เนยละกันมีแนวสีบอกมีงานใหญ่สีบอกมันขับแล้วนะฮะคำใช้บอกคำล็อกคำนี่นะ เออจะเป็นเฮาบ่คือเฮาว่าในหัวจ้านะหัวผ่าไหมนะอ้ยเนาะขาวในชุดขาวหลงยคำว่าไข้แน่นั่นขับรถไทยออกไปเอาไม้ไปวันนี้เพิ่นถ่ายอยู่ไปอยู่ที่ขับรถไทยออกไปเชื่อบอกคำบ่าเอาคำก็เฮ็ดนได้เพิ่นเี็ฮะตาเลยหลมีตากับเฮา ให้เขาชื่อมะไพ่ฮะเหยืองมะไพ่เอ่อตะวันมะไพ่มะไพ่เองนี่ตะวันชีฮคงคำมันมันมือบรคำเนาะออกไปเอาข้าเดียวแลวก็เข้ามาเพราะว่าสิคำเนาะือกระเทินอยู่อยู่พลานบแม่นพันถายอพลานนะอะคือรศัิ้าวพดกระ ลัดกันอยู่ที่เนาะเออมาพี่น้องกันเนาะพอดีบอกพ้องพอน้องพันพี่น้องกันนะเนาะอ่บวชค,คัมเนาะพอน้องพันไหนออกไปเอาเขาเดียวนึงตกัตกตกัตกตกักตักตักออกไปหากรนซี่โมงหนึ่งฮะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทับน้องพันดิพันเลยมีบ่ออันมีเบอร์บอดีอยู่บ่เออมเออเอาให้พ่อทับจะยืมหน่เอระบบเป็นใส่เบ้าดูถูกเราโว้่างเปลบ้าา

สีททางบาดี้ี่น้องนเนเาะไอ้ลองพอลองพันค่น้องออกไปเอาไห้เนาะราคาทางทางลองพันี่น้องเหน้ทางลองพันอา่อาอ่จะออกไปน้ำอยางแั่เนาะพอออกไปกินโมพอ,อนะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาเ่าเดี๋ยวไปบกัทานก่อนเนาะมาดีเลยมาดีไโอ้โแล้วคือแก้มแรงแช่ป่นดิบอกไฟอ่ะพ่อไม่เล่นใช่ไหมะบอกไฟทำมันคำเรียบรี่แล้วซื้อให้ล้ิบามหนึ่งไม่ยากหรอก แล้วไปไอ้น้องเพิ่นไปกับพ่อไอ้น้องเห็นป่ะาะไปไปถ่ายอยู่าหานค้าเด้อะพี่พันไปถ่ายอยู่าหานค้าเด้อะหานที่แอนซ้ายมือที่หานค้าทำไมมักเบะนะมองที่ไอ้มักเบสนะนะซื้อน้าเหมืนนะมองหานค้าปากทางอันนี้อันเป็นฝึกขายน้าขายยังนะไปจอดอยูายานนย่าหันเด้อถ่ายเพิ่นเด้อโอเค ป่ะพี่น,อน,นอ้องนเอนาะ่ไปะกระเป๋งงป่าย <c oughs> เงินไหลวะป้ะปะปะาเธอไมชอบเฮ้มยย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 ยปยยยปยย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 

นายเป็นพี่ก่อนพี่น้องไงมันอยากมืดเอ้าหรือจำดืมลืมตัวในการส้นหายคือซื่อยังก้อยเจ้านะงามงอนฮะงามงอนงาอนโอ้ือกิจขาดเลยพี่น้องไงอ่าแต่นี่เนี่ยแยวกกันพี่น้องไงแยวแยวคือกันเพราะเป้นแยวบอคนละคนบอหะ โอ้เซื้อมีพผู้นี่มันถูกแล้วนี่ฮะจุดบุญมีบเ่อโอ้คนซื้อบุญมีได้เลยพี่เราเลยบุญมีบุญเฮงบุญคงแม่นลบุญบุญลายลายพี่นเราเลยคือบุญนะขายบ้าน,นะขายยังกะนนะยยนึกว่นนะ <laughs> าขาย กะแป้นกับไม้ไม่เช่นนี่บอหากบระู้กัพะคนนาำมิตรบ่ายเอาไปเอาไม้เลทีมันบอกพ่ออัะนะก็แป้นกับสี่แปดไม่เช่นนี่บอบริพ่อบอดี sửa sang sang nhẹ Sang nhẹ mà nè Sang <laughs> phải con Ê, mưu cốc phao có khen lắm nè, Phí Nông Nói một cốc phao, dù cơn chết nè bò xin cho nó ổn แต่ไม่แป้นเราไปแป้นไกลแล้วปีนขึ้นหลังคาเคลือนเก่าน้ำพอนวันนี้เขายังยังยอมเราวะไรผู้ใหญ่นี่สังเกตได้แท้หรือเปล่าแบบเบาพุทธได้กะตัวก็ตัวแล้วขึ้นลัดไอ้ลัดขึ้นพวกใหม่นี่เก่งแต่ขึ้นหลังคาเคลือนสั่นบ่ได้บ่ขึ้นเงื่อนมาเบ่บัดมันเวลามันใช้อันนี้เรามันยากมันเขามีไม้อันนั้นได้เราเป็นสบายแบบ ห่ฮอนพี่น้องเนาะมีแต่ตังให้สร้างเพิ่นกะเฮ็ดตยพี่น้องเนาะเพราะว่ามีเ็ดอยู่ถ้าบ่เมือกนกนันแล้วกสิบ่คุ้มค่าเฮงเฮาแหละีเบ่เข้าออกพี่น้องเอ้ย จะอยากเมื่อป้บัลลีบัลลีเข้ามาแล้วเขาเขาไข่ได้แ่เขาเกี่ยว่อสีเมื่อก่อนเมื่อตะล่อลบมาอยู่มาอยู่เออเขาท่าว่าสบาย เชิญกับคุณเบิร์ดในเรื่องบานทีงานอยู่ร่วมอ๋อมีความจำเป็นก e ับเมื่อก <Sure> ่อนแหละพี่น้องกันเนาะอ่ามันมีความจำเป็นอ่การเจ็บเป็นเรนดุนพี่น้องอยูเนาะสิ่งสำคัญเลยแหละเั้านะชุกกะผาหัวหน้ากุชับใช่หัวหน้าอยากะอาจจะจุดยอดฝันดูหน้ของกุชับเมื่อยดิ พ้นจะกศัพท์นียาจะไจะจะจ้องกนะพ้นจากำแบบแบตมุ uh ่งนะเพราะจะตํางเมียงกินอยู่นี่จังไรก่อนม่นคือนี่พนนอนได้ไข่ปองเนาพนข่า้ึสิางออกไปว่ะเบอร์เด้อว่ะบุญมีเนี่ยมาจบเด้อาติเด้อพนว่าพ้งนเด้อัน หอบไ่ที่ผ่านเพราะเจ้าหอบบอลมาผ่านแล้วหอดแล้วเพราะว่าหอบไปเป็นลุงหนวดเลยลุงหนวดนะลุงหนวดพังเบิ้งตอนนีงเข้ามาเขามาบุรีขึ้นกันจับยัดเมือบุรีกันนะเมือให้ลูกเมียเราเบิ้งพุณแล้วไอ้นักเตะนอนเป็นเดียวยังนะเมนเหากหอกหอกกับเบิ้งได้อยู่มันกับเบิ้งมันก็คือครอบครัวเบิ้งลูกเมียเบิ้งกันนะเอาก็ได้คือกันแต่ว่าคือ คือเขามาสิแล้พังเบิ่งตอนแรกเรา,าอะเขามานั้นแต่เราอะใข้ขึ้นอยู่เขามาเราเขามาบุดีขึ้นกต่ว่าสีข่าคลินิกพาเราข่าคลินิกก่อนสักยาทันบรงแล้วเขาซื้อเข่าไปให้เลยยังบวนกินจะค้ำอยู่ขาบมต้มอน,นีอ้ก็เลยทาพอดีขึ้นแต่สี ให้เราขึ้นเมื่อแล้วคือให้เราขึ้นรถเมื่อน้นบอดี้และลูกเมียเบิ่งสติ๊กให้นะเมนเึ้นแล้วแบบว่ามุมุกซื้อความครอบครัวเด้มันอยู่มันเป็นของครอบครัวเลยตัวนี้นเอาคือกันกคำเป็นอย่างมากไปเบิ่งก็คือว่าบอกค่ะคำเมียเราทำลูกเมียเบิ่งหมดคือว่าใครนี่คือว่ามีเคื่อมีแห้งซื่นหัวใจขึ้นมาหนึ่งนะครับเมียมาเบิ่งนะเป็นเืป็นอันเป็ใหญ่างเฉลี่ยคนเราเลย มองอยู่ข้างทางคิ้คนอ่ต่อเจ้าเดียนีเม่นไเพงรบ่เออปักหัวนหักวาตหัวนะปักหัวปักหัวปากหัวัหัว้ั้งหัวยกันนนีอะไรนี่ากวงน่อดมันได้เลยนั่นว่าห้องนี่กั้นแบบใดพู้ลบ่ ขาข้างหน้าผงนี่โตของดีกับเขาของข้างนี้องเขาข้างนี้ักันการพุ่ยพืโลกพุ่นบ่ปล่ยโลกพุ่นมันบ่ขัดกันเลยัดกันเลยนี่โตของนอนขางนอกมมีอพอมันพอดีกรบเทินเนาะพอยไงขันกางเลย อันนี้จะเป็นซองห้องเลยนี่ห้อง,อ,งอันนี้ห้อง,น,องน้องพันอันนี้ห้องของกับของกับแม่อออออออนอกระมีแต่มองนี้นอกระมี่เด้อทั้งนอ่งนีอมีแต่นี่นอกระนอ้นองน,น,นี่น,น,น,นี่นี่เออก็เป็าบอยาวยังยินบ่าวดีว่าอ้าแบบเพื่อนนกอนงพันบ์บโคือว่าบบคือเพื่อนผู้ใดเอ้าแบบไรเถิดตัวหึห เพราะว่ามันพอดีกระเทิร์นนอกัำประสิกันนั่นกับนอกะสิกันสองห่องกับพี่น้องกัยพอมันสิกันโทมห้องโทมไปคือคือน้องพรอมแบบมันบ่ได้เนาะที่สองโค้งก็ได้และที่้องโค้งมันก็มันก็ได้กั้นไปเพิ่มันบหมือนจะพอดีกระเทิร์นไงนี่กระเทินี่คำปรสิกันมาพี่เลยนี่เกิดบ่ได้อีกนี่เลยแต่ว่าทำโบ้เฉียดนะกั้นพอดีเอาจออยู่น้อยเนาะคำเป็นเท่าเลยเท่าสิปอยมี่งเลยเลย การห้องเดียว่าการห้องเดียวสำหรับเฮานะการห้องเดียวแล้วห้องโล่งนะให้พ่อแม่นอนถามว่าชิเพื่อนหรอมชิกวกลั้างกวอ่าอห้องนะให้น้องพันธ์สินะพอปกันพอพอป้กันก็ได้ไปพาพิษน้องมาเช้าอ้าจะคื่เขาจะอยู่เก่าคำพูดูดเดียวที่ว่าตอนนี้ นำมาเห็ดสไตล์มันสีเพื่อนเฮามันพื้นที่มันสีกว้างเหมือนมาเน่ยนะไม่ว่าทชมบาสิกันหรืวที่พอดีกระเทิรนเนาะอันเฮาสิกันกันตรงนี้เป็นสองห้องเน,ะะนาะกันมาเนาะพี่เลยนะไม่แบบพอดีกระเทิรนบอก แล้วคนได้นอนนอนติงหัวไปแต่ไนไปไนอนติงหัวไปเลยนี่ยมันจะน้อยไไไไนไม่ผู้ดีกระเทินเนาะผู้ดีกระเทินไปงไนจงคนรกใรางเลยนมนแมนกลับมาไ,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 ได้ว่านแล้ไปองเลยไพ่เป็นคนออกแบบเจ้าของเพื่อนบ่เลยดถ้าลูกลวนวดบอ่อันทีไกันห้องอะเนยออกแบบมาให้แบบนี้อ๋อยันผู้ใหญ่กยันทั้งลนวดกะ นี่ครับคำสั่งมาจากผู้ใหญ่เนาะผู้ที่เจ้าของเพิ่นตะวทบีเพื่อนนะพี่น้องอืห้องไหนกัน้นสองห้องเลยห้องกั้นนีขนน่ข้างนอกนี่มีแต่มังนี่ปล่อยประตูเฮนแต่ก็ปล่อยประตูนี้เคยจะมีแต่ข้างนอนเหนื่อย้วยแต่ว่าแอมแอมคิดไปหอดพุูดหัดสา้ตัวตนั้นใส่ของแอมอยู่หันแต่ว่าแอมบัง,บงแดดชื่อๆดอก เออทำซีฮอนมาดิมีกองเอี่ยมเยเอี่ยมเกี่ับบันโบรลงเนี่ยทำซีฮอนครับคือว่าแล้วกังเว้นเขากับบได้คไดนนั่งหรอกไปนอนกอเนาะตลางดคนละมีนอนกับขำเหมือนคืนแมนแมนแมนมีเงินมีคำกับก่อึ้นเนาะก่อยกขึ้นที่นอนเลยประมาณนั้นจอดจไว้จอดโจไว้คือ

หอนหอนหอนดีใจเฉยเลยดีใจเฉยเมื่อเมื่อคือเ่อเมื่อทำการนวดใเมื่อคือเมื่อทำการนดใช่เมื่อกันระบาดเมื่อก็ได้ยืทตกันซผู้น่มาจกเมื่อคาดกันยู่ไปเยาเรืนอย่างเดีออเขาเป็นเฮ็ดเบี้ยไงเออทั้งนี้มาจากเฮ็ดเบียมันเลี้ว ทัวเนาะ่้อกันคอมเลาอยู่กับไอีกมุมหนึ่งกับพี่น้องเห็ดเดแล้วแล้กับเอบดเปียกลักาเพื่มมีการมีงานต่อกับเห็ดมือื่นต่อเห็นไหพี่น้องเนาะแล้วไว้กับมันกัทุ่งขาแรงนะเรบพี่น้องเลยเดอนเากาไม่เมนเากิซื้อซื้อซื้อย่จมีอกัเบิงคลิปเจ้าอยู่บ่เบิ่ง เบิ้งมีอย่างอยากผากถึงเมียบอเขาออกไปเขาสิวงคลิปเ้เพียงจะเบิ้งนียกะบอกเลยแม่กะว่าเด้อเลย่ะอ้วกะอด้วยเอาบอลยว่บกเลยแม่ว่าหนึ่งบหนึ่งเดียวเดเดอกราเือคลวามลุกอาดอล้วะบแล้วกะจะปที่นี่เอ้จะบโอ้จะไปจีบเมียจะจะวอกอะไรเกนะ บอกแม่อกขับมีก่อนนะบอกยาเด่นขับมีก่อนนะจากอายดูอายเต้าบ่ออายเนบอแม่แ้วเมียอม่เมียจะเอาคือบวก้าบ่วันนี้เป็นอะไรเบาเลยใช่บอกบอยี่ห้อนี้บก้ว่าุดูบงทุาวตกกัมีเราบอุดู เรากณะเอาเข้ามาเดี๋ไปทางอื่นนะไตัวนี้คนนเมียหู้หรือเ่าสีเมือกมาอนิเมือหู้อะไรคนเมือหู้ซ่หรือเ่เมือเมือเซไอ่หม่อเปล่เมือเซไพเมียเราเ่เมือใจเอ๋หรอเ่โอ้คนกระชิโต๊ะแพี่้องเลยเป็นเฮปิสั่งสักกันเพื่อน มขมุกขมมอยูแปดได้จริงคตอบได้อะไรัอนบอกน้ำเจ้าหนาที่เตรียมเมืองเลยพอดีเราบุเมืองงายเาก็บินเโอ้ยังหัง่ายเห็ดรถยังอีกหงเบอร์ตะออ๋อเบอร์แปดสี่แปดขอตัวนี้ ก็ตวเอหรอวะใช่ไม่เส้นย h a นี่แหละคันห้องนี่นะั้นไกระดับหนึ่คันเสีดต่อคันโมเหตดเป็นเลิกกันเลิกเดี๋ยวดีมากลุมเบอเล่นเาเป็นเนีมนมาินิดถนมาดิคิกนได้ก็เชเจ้าแล้วจิตตําบเม่างชิกินเด้อตาบเม่ยงชิวกินก่อนเพียงเลยจินเมี่ยงินสมต้อกันปลาจะนกีดัแดงกระกบ กบเราขึ้นท้งอ่นีิอันนี้เจียกับอันนั้นันแตตัดหน่อยแบบ่เอไปเเอไเรือเอรเรื่อไไหมคอเนน้ับอันน้ไม่สีแปดมันต้องเขาจะเขาย้อนดิ่งก่อนตีไม้ใส่ใส่หัวเขาจะเอาสูงสบายเลยกัตีไม้ใส่ย้อนดิ่งแล้วเขาจะมาปับไม่สีปดใส่หายทบัโจเต็มเชือหรือเปล่าเต็เพงดี หากินกับข้าวกินกับข้าใส่ก็จะขึ้นบ่ฮะจะขึ้นได้บ่จิ้นถ้าจะขึ้นทิ้งลงมาได้ให้เจ้าฮับได้ฮะว่าหรอกเอาค่อยขึ้นแล้วเจ้าก็เป็นผู้ฮับฮับได้นะเอาเจ้าก็ไปหาเอากระสอบมโตงเอาขึ้นไปเข้เขาฮับบเสียง้เหรอเอาไว้แต่นะ ยอมเลตัวนั่นน้องนาติมอะไรนีก็ได้สะเอาสพิตน้องเลยเนาะเด็ดบอสเด็ดเรยกติดตามคลิปทางง่ายแล้วชขึ้นบอกข้าวีิค้นแทบบอขืนดิบ่ะพอเมยบ่เนาะ ออเอาลงทบี่เค้ามา่ไให้เราได้กินน้ลเหมือนข้าวเล่าอยู่ด้วยหนเลยมีเหี้ข่นอยู่วะที่อโอ้ยสิ่ยอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะลรบรรทัติดออต่อ,อต้องติดตอก้อนบล็อต้อง,องอกบมขาอะอรที่ลงใส่ดินมันก็แตกโอ้ใช่ไหแตกกระยามันนะเขาลงมาได้ยังแตกแตกก็กินเล่กัน ทำมขึ้นตอกไม่ที่แปกคนแต่เต้องทม่ตู้เล่าให้ขึ้นอยู่แล้ว่ยากหรอกต,มมตู้เนาะมาจะาบอกอยู่ใครขึ้นได้ขึ้นกินรอดแล้วะมมเขา,าะจะพี่ต,ทตอทำไมก,กองกันงกบมันมาต่างเฮียงกันมันต้องต่อนนมันหลาอนนอู้วันนอก่อไปทดเลย้า้อาอมเบียอาจะปุ๊ความอยู่ข้างใบห็นน้ ไม่ได้บัน้าแก้วเสองนี้มันก็มีว่าได้แล้วต่อผู้เช้กนันกเอาไปูแบนี้กรจะกลัง้างเพนยังไงนโอเคโอเคไ่รงนี้กันเลยกรเทียงาการดงคนบงแผนกันเนาะ เอาโอเคจ้ะพี right, ่น้องเลยขอขอบคุณขอบคุณอย่ดีมีเงเปิดกุศุทุกคนเด้อพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามนะครับต้องคลิปของหมอาหญ่ขึ้นเก่าขึ้เดิมเนาะขอบายอย่างผิดพลาดไปบันทึกบันต้องพี่น้องเลยบอกจบบอกงามในคลิปนี้ก็ขอโทษขอแคลายพี่น้องเลยเนาะพี่ดีมีทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเลยสุขสบายดีพี่น้องเปิดกุศุสุขคนเด้อ